โอเคครับทุกคน เรามาตามล่าความฝันวัยเด็กกันดีกว่า ในวัยเด็กเราอยากมีเข็มขัด Masked Rider สักเส้นใช่ไหม อันนี้โตมาแล้วก็เถอะ อันนี้เป็นของเก่ามากนะครับ ผมมีนานแล้วนะ ก็ ตอนทำนี้ต้องตัดคลิปลงแน่เลย มันคือที่แปลงร่างคาเมนไรเดอร์โกสร่างอะไรนะ ร่างอัปเกรดใช่ไหม มันมีโทคง boost แล้วก็นี่เกตฟูฮุรุ ร่างรองสุดยอดเนาะทุกคน เป็นเข็มขัดของเขาเลย เป็นไรเดอร์ตัวเดียวปะวะ ที่อัปเดตเข็มขัดแบบเปลี่ยนเข็มขัดจากอันแรกเลย ปกติจะมี part เสริมนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นอาคิโตะก็เสริมนิดหน่อย ทุกคนเสริมนิดหน่อย อันนี้แม่งเปลี่ยนเลยเวอร์มาก ก็ชอบครับ ใช่ ก็เราจะมาโชว์ลูกเล่น ลูกเล่นส่วนใหญ่ก็จะแบบอ๋อลืมบอกว่าใส่ฐานข้างหลังนะทุกคน ใส่ฐานข้างหลังตรงนี้เนาะ 3A 3ก้อนนะครับ แล้วก็ปิดจุ๊บ ข้างหลังก็จะสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ คาเมนไรเดอร์โกส2018เนาะใช่ป่ะ ใช่ นี่วิธีเปิดสวิตช์ on off ก็อยู่ข้างล่าง เลยงั้นก็ลุย สวยมากทุกคน ลำโพงอยู่ตรงนี้นะ เห็นปะวะอ่ะลำโพงอยู่ตรงนี้ ก็วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยครับ เปิดมาเข็มขัดก็กดตรงนี้เพื่อแปลงร่างได้เลย เพราะว่าอยู่ในอันนี้อยู่แล้วเนาะ ตอนแรกจะยังไม่มีแสงนะ เพราะมีใจแค่นี้ เช่นเห็นไหม ก็วิธีแปลงร่างแบบนี้ จริงๆเวลาสวม belt อ่ะ มันจะมีนี่เข็มขัดเหมือนในการ์ตูนใช่ปะแบบเอ้ยในไอ้นั่นซีรีส์ ปุ๊บลากมาปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บจริงๆต้องมีล็อกหลังนะครับทุกเข็มขัดแต่ว่า ผมล็อกหลังอยู่กล่องหรือมั้งไม่แน่ใจใส่ผิดด้านวะทุกคนใช่ลืมบอกไปเลย ว่าจะใส่แต่ละอันอ่ะมันมีด้านบอกนะครับว่าอันนี้คือด้านไหนด้านไหน อย่างเช่นอันนี้มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้เลย อย่างเช่นอันเนี้ยคือด้าน L ด้าน L คือด้านซ้าย ซึ่ง กูใส่ถูกด้านปะวะ ใช่กูใส่ผิดด้านนะทุกคนเราใส่ผิดด้านแต่เราใส่ได้ใส่ผิดด้านก็ใส่ได้แหละแต่มันจะทำให้สายหักไว้ทุกคน มันจะมีซ้ายขวาเนาะ เอ๊ะผิดพลาดทางเทคนิค อันนี้ขวาเห็นไหมตัว R right เห็นใช่ไหมนี่ข้างขวาแล้วก็ดูอันไหนขวาในซ้ายเรานี่ตรงมานี่คือข้างขวา เราก็บีบไอ้นี่ด้วยนะบีบไอ้นี่แล้วก็ใส่เข้าไปป๊อกเข้าไปอย่างนี้ ไอ้นี่เหมือนกันบีบเข้าไปแล้วก็ บล็อกอย่างนี้แล้วก็ เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนเถิบมาหน่อยนึง แล้วก็ปิดอย่างนี้ตามไซส์ตัวเราเลยถ้าเรายังใส่ได้อยู่ก็ไม่ต้องซื้อ part เสริมเนาะ คือเอวผมเล็กผมใส่ได้ทั้งนั้นที่ผม จะ25อยู่แล้ว อันนั้นแหละ รู้อายุกูแก่หมดประมาณนั้น ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นพูดเป็นอย่างนั้นเฉยๆก็ประมาณนี้นะทุกคน จริงๆต้องมีล็อกหลังนะแต่ผมน่าจะอยู่อีกถุงนึงผมหาไม่เจอนะครับ ก็คลิปอื่นๆก็จะมีที่แปลงร่างอุลตร้าแมนมีอะไรต่างๆครับที่แปลงร่างเรนเจอร์ก็อาจจะมีนะครับ ไม่ใช่เรนเจอร์ดิเซนไต โอเคก็ความสามารถของร่างอัปเกรดอย่างแรกก็คือ สามารถเรียก ทั้ง15ไอคอนขึ้นมาได้เนาะ ก็วิธีเรียกก็คือโยกอันนี้ครับอันครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับมันจะมีแสงของชื่อร่างนั้นมาเลย แล้วก็กดที่นี่ push ก็จะมีเสียงนี้เข้ามานะครับ เท่ไหมก็เท่อยู่นะวิธีใช้ท่าไม้ตายของตัวที่เรา summon มาอย่างเช่นมุซาชิอ๋อมันเปลี่ยนข้างบนด้วยนะลืมบอกเลย ทั้ง15ตัวเนี่ยรวมที่โกดแปลงร่างก็16เนาะ เกตฟุฮุรุใช่ไหมเกตโทฮุรุก็เชนโอเคไม่ใช่ละ เราใช้ท่าไม้ตายก็กดตรงนี้ซ้ำทีหนึ่งก่อนเพื่อ standby ท่าไม้ตาย ลุยกันเลยกันเลยเด้อ เอาไม่ใช่ แล้วก็กดอีกทีเพื่อใช้ท่าไม้ตายครับ ถ้าคนดูถึง100วิวก็น่าจะมีคลิปเรื่อยๆป่ะ แค่100วิวก็โอเคแล้วนะจริงๆก็ ทำการท่าต่อไปเลยนะครับ เฮ้ย เหมือนกันทุกคน summon เหมือนกันแค่เปลี่ยนเสียง เอดีซ่าเนาะไม่ใช่ มันจะเป็นแค่เสียงเอฟเฟกต์เว้ยมันจะไม่ได้เรียกร่างเพราะเรียกร่างมันจะมีแค่แบบตอนเราสับคันโยกแค่นี้แหละครับอันนี้ถ้าไม่ตายนะ คือโซ ทำตอนนี้อาจจะไม่บูมอะคนไม่คิดถึงของเล่นขนาดนั้นแล้ว นี่เปลี่ยนร่าง03นะครับโรบินฮูด 1 2 3ก็ประมาณนี้เท่ดีไหมก็เท่ดีแหละคือมันจะเปลี่ยนทุกไอ้นี่ด้วยเว้ย แล้วก็จะมีแสงขึ้นมามันจะมีแค่ตอนเรียกชื่อเวลาเราสับคันโยกพอตอนใช้เรียกใช้ก็จะเป็นแค่เสียงเอฟเฟกต์ skill หรือว่าความสามารถตัวนั้นเนาะ อย่างเช่นนี้เราจะไปนิวตันเนาะทุกคนตัวที่โผล่มาใน movie 1 2 3เรียกออกมา โอเคเรามาย้ำไม้ตายดีกว่า เฮ้ย อีคือโซ โซ คือโซอีคือโซ โคตรเท่ เมื่อกี้มันพูดอะไรนะเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องแฮะเป็นครั้งแรก ไม่เคยใช้ท่าไม้ตายนิวตันเลยเว้ยตอนได้มา นี่ก็เป็นบี้นั่นละ นักแม่นปืนแห่งคาบูยใช่ปะใช่ปะไม่รู้อะไม่รู้ประวัติเรามาไม้ตายดีกว่า ลุยเลย โอเค ทุกคนเห็น detail ว่ามันจะสวยมากเว้ยแม่งมีไอคอนทั้ง15วีรบุรุษทั้ง15คนแล้วก็ไอ้นี่ตัวเกตฟูดามาชี ต่อไปเราจะรันไม้ตายาวนะขออนุญาตไม่พูดแล้วรู้สึกว่าคลิปแม่งนานแน่เลย
レッツゴー巨匠オメガフォーメーション。レッツゴー無双オメガフォーメーション。五右衛門。
<laughs>
レッツゴー怪盗だぜよオメガフォーメーション。卑弥呼。レッツゴー女王オメガフォーメーション。ツタンカーメン。
続々行くぞ。レッツゴー大王オメガフォーメーション。信長うるせい。続々行くぞ。レッツゴー武将オメガフォーメーション。フーディーニゼロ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 うるせい。続々行くぞ。レッツゴー脱走オメガフォーメーション。クレムゼロゼロゼロうるせい。続々行くぞ。レッツゴー読書オメガフォーメーション。三蔵ゼロゼロゼロうるせい。続々行くぞ。レッツゴー僧侶オメガフォーメーション。
โอเค นั่นก็จะเป็นการ summon ทั้ง 15 ตัวนะครับ มันจะมีนี่สีตัวนี้ด้วยเว้ยทุกคน ก็สวยไหมก็สวยนะ ส่วนตัวว่าโอเค เป็นของเล่นที่เกือบจะ10 ปีแล้ว ที่รู้สึกว่า แม่งยัง อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อย มันตกตอนตั้งโชว์ <laughs> ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็10 ปีละ ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ เฮ้ยโกไม่2018ดิ2015ดิ ใช่ปะ เออ2018นั้นมัน GO นะครับไอ้ผมจำปีผิดเหรอ10 ปีแล้วเหรอ ว้าว เฮ้ยทุกคนผมว้าว ของเล่นเมื่อ10 ปีที่แล้วเว้ย อันนี้คือเราใช้ท่าไม้ตายครบ แล้วก็เลือก summon ครบ15ตัวใช่ไหม พอครบหนึ่งรอบอ่ะ อันนี้จะกลับเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมปุ๊บ อ้าว กลับไป standby แปลงร่างใหม่เหรอ อ๋อ ต้องทำเร็วๆเหรอ อ๋อ เป็นแปลงร่างใหม่ทุกคน ได้ เป็นการแปลงร่างใหม่ทุกคน ว้าวดีว่ะ <laughs> ก็แต่ไฟตอนนี้นานมากนะครับ มันจะมีหลอดเดียวเนาะ ถ้าที่ทุกคนเห็นตรงกลางตรงตาปะ นั่นแหละก็คือนีออนหลอดเดียวของเล่นชิ้นนี้ แล้วก็ลำโพงตัวเดียวของเล่นชิ้นนี้ โอเค นี่เนาะ ก็วิธีใช้ท่าไม้ตายของตัวนี้เอง ทุกคนก็ต้อง เปิดแบบนี้ มันคือข้อเสีย ที่ผมไม่ชอบเล่นอันนี้บ่อยเพราะว่ากลัวมันพังเฉยๆ
大海岸グレートフルオメガトライブ。
ประมาณนี้ทุกคน ก็ถามว่าโอเคไหมก็เป็นของเล่นที่โอเคนะครับราคาย่อมเยาด้วยนะครับ ปักไว้ในตะกร้าฟ้าเอาไม่ใช่เฮียผิดแอป <laughs> ก็ ชื่อไอ้นี่ก็เป็นชื่อเดียวกับร้านที่ขายใน แอปส้มนะครับ <laughs> ตั้งชื่อคล้ายกันเฉยชื่อช่องแต่ สมัยประถม <laughs> คิดถึงจังเลยวะ <laughs> นั่นแหละครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรถ้ายอดวิวถึง100วิวอะเอาจริงๆเอาแค่100วิวรวม TikTok กับรวม YouTube ไปนะ คือแค่อยากมีอะไรทำอะทุกคนเห็นภาพปะ <laughs> น่าสนใจเอาเป็นว่าเจอกันครับ บ๊ายบาย